จริงๆเปิดทำตามไปด้วยก็ได้นะ อ่ะ ต่อต่อต่อ อ่ะคราวนี้เราได้แล้วใช่ไหม พอเรา base dot ถูกป่ะ
อืม
มันก็ได้เป็นนี่แล้วก็เลือกได้ละซาวถูกป่ะเอามาใช้งานได้
อืม
แต่ว่าเราจะใช้งานอะไรไม่ได้เลย ตัวนี้ถูกไหม
อืมแล้วทำไงให้มันใช้ได้อะ
อืม เพราะว่าเป็น private ถูกป่ะ มันใช้ได้แค่ตัวเดียว
เออ
เราก็เลยทางออกมันก็มีอยู่หลายทางเหมือนกัน คราวนี้เราเอาทางออกที่ดูแล้วมัน
อืม
ดูแล้วมันง่ายสุดมั้ง ก็คือใช้ property ตอนนี้ก็คือใช้ property property วิธีการประกาศคือยังไง จริงๆต้องเรียนเรื่อง constructor ก่อนนะ แต่ว่าเราเอา property กัน สอนตามความเข้าใจ ก็คือต้องประกาศชนิด ชนิดตัวแปรที่เราต้องการจะ get set ค่าถูกไหม ก็คือในที่นี้คืออะไร
อืม
คือ string ถูกป่ะเราขึ้นมาก่อน
สตริง
string ตามด้วยชื่อของ property
อืม
อ่า prop name wing property มันจะอยู่คู่กับ keyword อย่างต่ำๆสองครั้งก็คือ get กับ set
get นี่คือ return ใช่ป่ะ set นี่คือ
อ่า set นี่คือ
this dot
เอ่อคือ value อืม
อ๋อ
คราวนี้เวลาเรียกใช้ถูกไหม เวลาเรียกใช้ก็ง่ายๆ
อืม
เราก็ เอา object ของเราเนี่ย
อืม
obj หนึ่งเนี่ย
อืมอืม
dot ตามด้วย อ่าลืมตั้งอันนี้ โอเค อืม obj dot ถูกไหม ตามด้วยอ่า property นี่จะเป็นรูปมือชี้อย่างเงี้ย
อืม
enter ไป แล้วเท่ากับ เราใส่ค่าให้มัน จะรับค่าจากผู้ใช้ก็ได้ หรือว่าเราจะ เอ่อ รับค่าจากผู้ใช้ดีกว่า
เออสมมติเราค่าจากผู้ใช้
ให้มันเห็นค่า ให้มันเห็นว่า มีการเปลี่ยนแปลง ขอ console dot write input name
อืม
ติ้งอ่าเรียบร้อย
อืม
ถูกไหม คราวนี้เรารับค่ามาแล้ว
แล้วแล้วแล้วตรงนี้ต้องใส่อะไรลงไปอ่ะ
name เราต้องใส่ เราต้องการจะเปลี่ยนค่าอย่างนี้ถูกป่ะ
อืม
เพราะเมื่อกี้เราเอาค่ามันมาใช้ไปเห็นไหม
เออเออ
เราก็เลยใช้วิธีเปลี่ยนค่าเลย วิธีเปลี่ยนง่ายๆก็คือใช้การ
อืม
set set ก็คือ this dot ตามด้วยค่าที่เราจะต้องการเปลี่ยนก็คือ name ถูกป่ะ
name
ตามด้วยเท่ากับ อ่า เท่ากับอะไร value
value
ติดเรียบร้อยเสร็จแล้วหนึ่งอัน
แล้วตรง get อ่ะ
ตรง get ก็คือใช้เป็น return ค่า เพื่อทำการเปลี่ยนค่า return this
แล้วทำไมต้อง return ถ้าถ้าถ้าไม่ต้อง return ได้ปะ
ก็ได้ก็คือเราจะต้องการเข้ามาเขียนเฉยๆถูกไหม เราก็แค่อย่างนี้
อืม
มันก็คือจะทำการเซฟค่า
อืม
แต่ที่ return อ่ะ ก็คือ return กลับไปตรงนี้
อ๋อ
อืม ถ้างั้นเราก็แค่เซตอย่างเดียวก็ได้
ถ้า return นี่มันยังไงนะมันจะทำงานยัง
เซตเฉยๆมันคืออะไรนะที่เราจดมา มันคืออ่านหรือมันมันคือเขียนถูกไหม
เขียน เขียนใช่
ก็คือเขียนค่าเข้าไปในนี้
ก็คือรับค่า name ทางทางผู้ใช้ใช่ป่ะ
ใช่ แล้วก็มาเขียน เขียนเข้าไปในนี้
อืม
เพราะตอนแรกถ้าเกิดเราเขียนตรงๆไปในนี้เลย โดยให้ให้เป็น base dot name มันไม่ได้ถูกไหม ถูกปะ
อืมอืมอืม
แต่เกิดเราเพิ่ม get เข้าไปด้วย ก็คือเป็นการเอาตัวแปรเนี่ยตัดเข้าไปอีก
อืม
อืม สุดท้ายเราก็อาจจะเอาตัวแปรอื่นมา มารับ ถูกปะก็คือเป็นเป็น string แล้วก็ตัวแปรอื่น มารับเป็น obj หนึ่ง dot pop name อะไรเงี้ย
อืม
อืม อันนี้คือก็เพิ่ม get เข้าไป ถูกปะ
อืมอืม
แต่อันนี้ถ้าเกิดเราต้องการ อันนี้คืออะไร คือเขียนอย่างเดียวถูกปะ write only ถูกไหม
เขียนอย่างเดียวเออ
ถ้าเกิด get ก็คือ read ถูกปะถ้ามี get อย่างเดียวก็คือ
อืม
read only ถูกไหมก็คืออ่านอย่างเดียว
อืม
ก็คือค่าตัวแปรเนี้ยมันมีอยู่แล้วแต่เราต้องการจะอ่านออกมา
อ๋อ
ซึ่งจริง ๆ มันอ่านไม่ได้ถูกไหมมันติด private อยู่ อืม
เออเออเออ
อันนี้เราลองทำ get set ให้มันครบ ให้มัน
เออทำให้ครบเลย
อ่า ให้จริง ๆ มันไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ แต่เราทำให้ดูว่าอุ้ย return ลืมลืมลืม อ่า return แล้วก็ อันนี้คือทำให้มันครบเฉยๆจริง
เออเออ
ๆ มันจะมีแค่อย่างเดียวก็ได้ อันนี้แล้วแต่โจทย์
แต่แต่คือแต่มันมันได้แค่คือได้แค่ทีละอันใช่ป่ะคือแบบ
ยังไง
คือ get กับ set อะก็คือ
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปนี้ก็ยังได้เลย มันอาจจะเป็นเช็คเงื่อนไขก็ได้ if ก็ได้ if สมมติว่ามันรับมาสองค่า a มากกว่า b อะไรเงี้ย
โอ้
มากกว่า b ให้ทำ return ตัวนี้
โห
อ่า a มากกว่า b ให้ return a
เออ
a น้อยกว่า b ให้ read name เท่ากับ value แล้ว return อะไรเงี้ย เออ มันมีหลายอันอะ
โอ้ย
เออ มันได้หลายแบบอะอืม อันนี้เราเอาแบบง่ายสุดก็คือแค่เปลี่ยนเข้ามาเปลี่ยนค่านี้
อืม เออ อืม
จริงๆ return จริงๆก็ไม่ต้องทำก็ยังได้เลย เพราะว่าตรงนี้เราไม่เอาตัวแปรอะไรมารับถูกไหมเอามาแค่นี้เผื่อเอาไว้เขียน pop name ตอนท้าย อืม
อืม
คราวเนี้ย เราก็เอ่อ
name ตัวนี้กับ name ตัวข้างบนคนละอันเดียวกันปะ
อันนี้กับอันนี้ถูกไหม
อันเดียวกันใช่ปะ
ถ้ามีคำว่า this อะเป็นอันเดียวกันแน่นอน
แล้ว private มันเข้าถึงได้เหรอะ
ยังไง
แล้วแล้ว
คือตัว private อะให้มองในคลาสเดียวกัน
อ๋อมันอยู่คลาสเดียวกันใช่ป่ะ
ใช่ ถ้าคลาสเดียวกันนะได้
อ๋อเออเออเออ
ไอ้ที่ตั้งภายวง private เนี่ย
อืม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 
อืม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อือ เสร็จแล้วเราเราลองมาเรียนรู้เรื่องของ constructor บ้างจริงๆต้อง constructor ก่อนแต่ไม่เป็นไรเรา
อืม
อินดี้ แล้วอันนี้เราลองไปทำใน dog มั่ง dog อ่าคราวนี้เลยลองวัดความรู้ดีกว่า
อย่าวัดเลย
นี่ลบไปก่อน อ่า คราวนี้ อาจารย์ต้องถามในห้องแล้วแน่เลย สมมุติว่าเวลาเราประกาศค่า ไอตัว object ถูกป่ะ เวลาเราประกาศอะ
อืม
เวลาเราใช้อะเราจะใช้เป็นชื่อคลาสถูกไหมสมมติว่าเราทำในเราจะทำใน dog
อืม
โดย dog อะเราให้มันเป็นลูกอ่าให้มัน inheritance ความสามารถของ animal เข้ามา
อืม
คราวนี้ สมมติว่าเราจะประกาศคลาสถ้าเป็นปกติทำไง dog ถูกไหม
เดี๋ยวเออแต่ถ้าแบบนี้มันต้องใช้เป็น animal แล้วหรือเปล่า
ไม่จำเป็นจะ dog เฉยๆก็ยังได้จะก็ dog เหมือนเดิมปกตินี่แหละ obj สองเท่ากับ new เอ่อ dog ถูกไหมอันนี้คือปกติของเราถูกป่ะเราเคยจำบอกที่เราบอกว่าพื้นฐานคือเอาข้างหน้าข้างหลังเหมือนกัน
อืม อืมอืม อืม
คราวนี้อาจารย์ก็คงสอนแล้วแหละว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นตรงนี้เป็น animal
เออ
มันจะ error ไหม
ไม่เลย
คำตอบคือ ดูดิลอง build ดูชัดๆเห็นไหมศูนย์ fail ดูสคริปต์ก็คือไม่
อืม
error ไม่มีการ error เพราะว่าอะไร เพราะว่า dog อ่ะ มันก็มีคุณสมบัติ อ่าหรือเนี่ยคือเรื่อง polymorphism ก็คือในตัวมันเองอ่ะก็คือเป็นสัตว์เหมือนกัน
อืม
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 มันก็เลยสามารถ ประกาศอย่างนี้ได้ แต่ว่าถ้าจะดูว่ามันจะทำงานที่ไหนให้ดูด้านหลัง ทำงาน dog โอเค
อ๋อ
อ่า คราวนี้เราจะมาลองสร้าง เอ่อ constructor แล้วก็พวก overload constructor กันดีกว่า
อืมอืม
อ่า constructor วิธีการสร้างง่ายๆก็คือ เหมือนชื่อ class เลย class อะไร dog นี้ไหม
อืม
เราก็จัดไป dog ตัว อ่า dog ถูกป่าวะทำไมมันแปลกๆ เอาสัก เราทำมันจะยากไปไหม
แต่คือถ้ามีอยู่ในวงเล็บเราเรียกว่า overload ใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดไม่มีเป็น default เออ
แล้วถ้าไม่มีเรียก default
แป๊บนึงนะ อ๋อ ไม่ error หรอก คราวนี้แล้วก็ เอาอะไรบ้าง สมมติว่าเราเอา string อันแรกมารับ ให้เป็น name
อืม
อันนี้เอาอีกอันหนึ่ง overload อีกอันหนึ่งให้ รับ name ด้วย แล้วก็อีกอันนึงปรับเป็น color แค่นี้พอ
แล้วอะไรที่เราเอามาจากแม่อะ
อ๋อ อันนี้ยังยังไม่ได้ใช้ความสามารถจากแม่เลย อันนี้เอาของมันเองล้วนๆ
อ๋อ อ๋อ
ขออันนี้เป็น public อ้าวมันติดอะไรวะ ดอกดอก งอกงอก อ๋อ ทีนึง ไม่ได้นี่โอ้ ติดอะไร เราดื้อ ทำไปก่อน แค่ให้มันแค่ไม่งง คราวนี้สมมติว่าเราจะใช้ ใช้ dog ถูกไหม
อืม
เฮ้ยมันติดอะไรวะ Test dog is a protection level ใส่ public ให้มันเลยเราคิดอะไรไม่ออกเราใส่ public ไว้ก่อน ถ้ามันติด protection ถูกไหม
อืม
เงียบ บี วี ซี นะไหลปืด อ่าคำนี้เราจะลองเทสว่า ถ้าเกิดเราไม่ใส่อะไรเลย เราก็ลองมาทำทดสอบตรงนี้ว่ามันจะต้องขึ้นว่าอะไร ก็เราก็จะให้มันขึ้นว่า เอ่อ this is in constructor นะ
อืม
แล้วสมมติว่าคราวนี้เราลองรันดู เอาแค่ท่อนนี้ เราลองรันดู ขอส่งตอนดีไลน์ก่อน ตึ้งอ่าเรารันดู วิ่งอ่ามันก็จะเรียกตัว
อืม
before constructor จาก คำสั่งบรรทัดนี้ คำสั่งบรรทัดนี้
อืม
คำสั่งบรรทัดนี้
คือที่มันรู้ว่ามันเป็น default คือข้างในวงเล็บมันไม่มีอะไรใช่ป่ะ
ใช่
ถ้าถ้าเหมือนเป็นอะไรนะ overload ข้างในวงเล็บมันมันมันมีอะไรมีค่าข้อมูลเนี่ย
ใช่ ไม่งั้นมันจะแยกกันได้ไงถูกไหมเพราะว่าชื่อมันเหมือนกันทุกอย่าง มันก็